วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense ในวิดีโอนี้ก็จะมารีวิว Sasuke นะครับผมมันชื่อว่าอะไรวะน่าจะ Sasuke น่าตัว K มั้งเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับตัว K ใช่ไหมผมหาไม่เจอเฮ้ยทำไมผมหามันไม่เจอขออนุญาตนะครับตัวละครนี้อยู่ใน Star Pass นะครับทุกคนนี่ฮะ Star Pass แล้วก็สำหรับวัตถุดิบในการ EVO นะครับอยู่ใน tier ที่52นะครับทุกคน52นะครับก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ Sasuke ของเรา คิดว่าน่าจะอยู่ล่างๆนะ ใช่หรือไม่ครับนี่ไงใส่เลยนะครับนี่ครับพอเราใส่ไปปุ๊บก็นี่เลย650นะครับเดี๋ยวเราจะ EVO นะ EVO ก็จะใช้ไอตัวไฟใช่ไหมไอตัวไฟอันนี้นะครับโดยกด EVO จาก Sasuke นะฮะ damage ทุกอย่างก็จะเหมือนกันเลยแต่ว่า ตัวเอ้ยไม่เหมือนกันเลยนี่ว่าระยะเนี่ยลดไปเลยนะครับ20ครับการโจมตีเนี่ยเฮ้ยโอ้โหตีเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าใช้ค่าคอร์สนั้นเยอะขึ้นนะครับคือ700โอเคเรา EVO ไปเลยดูครับว่าจะเป็นแบบไหนครับไปไม่ได้ลืมผมลืมต้องกด EVO จากตรงนี้ก่อน EVO นี่ซาสึเกะนี่ครับร่างนี้นะครับซาสึเกะ Star Pass 6 What the ทำไมต้องมี Star Pass 6ด้วยอันนี้ผมไม่เข้าใจเราก็ได้มาแล้วนะสำหรับซาสึเกะครับเดี๋ยวขออนุญาตกด Enter ตรงนี้แล้วมันจะขึ้นไปงานบนสุด ซาสึเกะมาครับนารูโตะใส่ไปด้วยนะครับ ซาสึเกะครับซาสึเกะ6วิโจมตี1ที damage 4,280 นะครับแล้วก็ระยะ40นะครับซึ่งตัวมันก็ผมไม่เคยดูนารูโตะนะผมไม่รู้อันนี้มันคืออะไรอ่ะก็เหมือนโอโรจิหรือเปล่าหรือว่าเป็นร่างที่สถิตอะไรไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็ใครที่พอมีข้อมูลนะครับรบกวนฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นความรู้ของผมนะฮะเดี๋ยวว่าจะลองดูถ้ามันรีเมคนะครับมันมีข่าวเหมือนรีเมคแต่คิดว่าไม่น่ารีนะครับก็ต้องไปดูตั้งแต่ตอนหนึ่งมาอย่างนั้นเลยใน ID นี้ผมขอยืมน้องคนเดิมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับที่ให้ยืมรีวิวโอเคเดี๋ยวไปรีวิวกันนะฮะ700นะครับไม่มี category นะครับตอนแรกมันมีนะตอนนี้ไม่มีคืองงเหมือนกันทำไมถึงไม่มีตัดออกเฉยๆอย่างนั้นเลยนะน่าจะเอาไป boost ได้นะครับ มาครับซาสึเกะไม่มีสถานะเหมือนเดิมผมดูทรงแล้วนะครับ700ครับโจมตีแบบโคน พอวางไปก็ยืน แอคใช่ไหมอ๋อไม่เหมือนจะยืนโอเคเฮ้ย ท่าอะไรอะสายฟ้า ใช่ไหม เอาไปดิ อ๋อใช่ครับสายฟ้านะครับช็อตไปนะฮะ นี่ครับโอ้ตัวละครเป็นตัวละครฟาร์ม damage แน่เลย infinite นะครับเพราะว่านารูโตะนั้นเป็นตัวละครต้นเกมเขาเรียกอะไร story นะครับ damage นะครับผมเพิ่ม 14,200 ใช้เงิน 100,000 ครับ แล้วก็ขั้นต่อไปใช้เงิน 250,000 ครับ damage เพิ่ม 321,300 แอนิเมชันใหม่ชื่อว่า Sword Dash Attack Sword Dash เหรอ Sword Dash ที่ใช้ดาบเหรอ อ๋อ warp ไปแล้วฟันนะครับ อ๋อ warp ไปแล้วฟัน โอเค ขออนุญาตวางตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันน่าจะวงเล็กอะ Sword Dash Attack ครับ อีกรอบหนึ่งธาตุมืดนะครับทุกคนที่เห็นนี่คือธาตุมืดนะฮะ อ๋อ โอเค โอเค แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ damage เพิ่ม 428,000 ครับ ใช้เงิน 300,000 ครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ ตัวละครนี้อัพได้ 4 ขั้นนะครับ ขั้นสุดท้ายใช้เงิน 650,000 ระยะเพิ่ม 80 นะครับ damage เพิ่มประมาณ 750,000 นะครับแอนิเมชันใหม่ด้วยนะ ก็ Purple Raining Dash Attack ไปเลยครับ ไม่ตีแอร์นะฮะ Purple Dash Attack เป็นยังไงเอ่ย นี่ไง อ๋อ โอเค พันปักษานะครับ น่าใช่ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมเออ แล้วก็พุ่งมานะครับ นี่ฮะสำหรับตัวละครนี้ 6 วิโจมตี 1 ที ระยะ120 นะครับ ผมคิดว่ามันก็กว้างอยู่นะ ตัวหนึ่งใช้เงินประมาณ1.3 ล้านนะครับ ประมาณ1.3 ล้านต่อ 1 ตัวนะสำหรับตัวละครนี้ เดี๋ยวเราจะบรับเลยบรับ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 ก็จริงๆนะ ถ้า เล่นนะครับ มันก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็เอาไปเล่น story ได้นะครับสำหรับตัวละครนี้ก็แล้วแต่คนนะ ก็นี่ครับ damage buff อยู่ที่ 5 ล้านนะครับ 150,000นะครับทุกคน ถ้า buff ระยะด้วยก็จะประมาณนั้น ถ้าเล่น story ก็น่าจะอัพได้แค่ขั้นเดียวนะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าคุ้มเนาะตัวละครนี้ไม่คุ้ม ถ้าเอาจริงๆ คือนารูโตะน่าจะคุ้มกว่านะครับทุกคน นารูโตะนี่เล่น story อันนี้น่าจะเป็นฟาร์ม แต่คิดว่า ไม่เก่งนะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เอามาเล่น เพราะว่าตัวอื่นก็น่าจะดีกว่า เอ้ยเอ้ย เรียกว่าไม่แนะนำไม่ได้ มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้ครับสำหรับ Sasuke ตัวละครนี้นะฮะ เพราะ damage มันเยอะอยู่นะ1.7 ล้านยังไงก็ตามครับ เดี๋ยวรอดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันสามารถอีโวได้อีกขั้นหนึ่งนะครับทุกคน ก็ 7 ดาวเดี๋ยวรอดูสำหรับนารูโตะและซาสึเกะนะครับ ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็วิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะฮะ เร็วๆนี้ก็ใกล้แล้วนะครับสำหรับ Blox Fruits จะมีการเขาเรียก stream 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ Q&A ก็จะมาเร็วๆนี้นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ